คำศัพท์ HSK ห้า คำแรก 延长延长ขยายเวลา คำที่สอง 严肃严肃เคร่งขรึม คำที่สาม 演讲演讲กล่าวสุนทรพจน์ คำที่สี่ 演员演员นักแสดง คำที่ห้า 阳台阳台ระเบียง คำที่หก 痒痒คัน คำที่เจ็ด 样式样式รูปแบบ คำที่แปด 腰腰เอว คำที่เก้า 摇摇เขย่า คำที่สิบ 咬咬กัด คำที่สิบเอ็ด 要不然要不然ไม่อย่างนั้น คำที่สิบสอง 业务业务ธุรกิจ คำที่สิบสาม 业余业余นอกเวลางาน และคำสุดท้าย 一辈子一辈子ตลอดชีวิต